สวัสดีครับคุณผู้ฟังวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องประเพณีทอดกฐินนะครับ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งของพุทธศาสนาเถรวาทเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันในหลายประเทศมากๆ ทั้งไทย ลาว กัมพูชา แล้วก็แน่นอนรวมถึงเวียดนามด้วยค่ะ
ครับ เป็นช่วงเวลาพิเศษจริง ๆ หลังออกพรรษาที่ชาวพุทธจะได้มาร่วมกันทำบุญใหญ่
ค่ะ สะท้อนความศรัทธาแล้วก็การสนับสนุนคณะสงฆ์เป็นวัฒนธรรมทางศาสนาที่งดงามมากจริง ๆ ค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ กับเรื่องราวจากพิธีถวายผ้ากฐิน หรือที่เวียดนามเรียกว่าไดเละยึงอีคาทินา ที่วัดตำบ่าว เมืองดานังประเทศเวียดนาม ซึ่งจัดไปเมื่อ 11-12 ตุลาคม 2568
อ๋อ ที่วัดตำเบาดานังนี่เอง
ครับ ข้อมูลที่เราได้มาก็มาจากบทความที่เขาบันทึกรายละเอียดของงานนี้ไว้ค่อนข้างดีเลย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมากลั่นเอาแก่นสำคัญ ความหมาย แล้วก็บรรยากาศของงานมาให้เห็นภาพชัดๆกัน
ดีเลยค่ะ เป็นโอกาสดีที่จะได้เห็นว่าประเพณีนี้เขาปฏิบัติกันยังไงในบริบทของชาวพุทธเถรวาทที่เวียดนาม แล้วก็มันมีความเชื่อมโยงกับประเทศอื่น ๆ ยังไงบ้าง
เอาละครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากภาพรวมของงานที่วัดตามเบาก่อนเลย งานนี้จัดที่ไหน ใครเป็นแม่งาน และบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ งานจัดที่วัดตามเบาหรือชูตามเบานะคะ ซึ่งเป็นวัดสำคัญของชาวพุทธเถรวาทในภาคกลางของเวียดนามเลย อยู่ในเมืองดานังค่ะ ถนนฟานจูจิง
กลางเมืองเลย
ใช่ค่ะ จัด 2 วันเต็ม ๆ เลยนะคะ คือ 11 และ 12 ตุลา 2568
โห2 วันเต็ม ฟังดูเป็นงานใหญ่ไม่เบาเลยนะครับ มีใครเข้าร่วมบ้างครับงานนี้
โอ้โห เป็นงานที่รวมคนจากหลายที่มาก ๆ ค่ะ มีทั้งพระเถระชั้นผู้ใหญ่ของเวียดนามเอง อย่างเช่น พระมหาเถระทิกฟาบเกาท่านเป็นสมาชิกสภาสังฆปาโมกข์ส่วนกลางเลยนะคะ แล้วก็มีพระมหาเถระทิกฟาบเชียว ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดตามเบาเอง
ครับผม
แล้วก็นี่เลยค่ะ คณะสงฆ์นานาชาติ ทั้งจากเวียดนาม ลาว ไทย แล้วก็อินเดียด้วยค่ะ
โอ้ มีจากอินเดียด้วย
ค่ะ แล้วก็แน่นอนพุทธศาสนิกชนทั่วไปภิกษุณีมาร่วมงานกันเป็นพันๆคนเลยค่ะ
การที่มีคณะสงฆ์นานาชาติมาร่วมเนี่ย ผมว่าน่าสนใจมากนะครับ มันสะท้อนความเชื่อมโยงในภูมิภาคมาก ๆ เลย
ชัดเจนเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะผู้แทนจากประเทศไทยนะคะนำโดยพระครูสมุณรงค์ทันตจิตโตจากวัดพระธรรมกายค่ะ ท่านเป็นรองหัวหน้าฝ่ายกิจการพระพุทธศาสนาต่างประเทศ แล้วก็ยังเป็นเจ้าอาวาสวัดที่อินโดนีเซียด้วย
อ๋อครับ ท่านเดินทางมาเองเลย
ใช่ค่ะ มาพร้อมคณะเลย แล้วก็ยังมีกลุ่มนักปฏิบัติธรรม แล้วก็ที่น่าสนใจคือมีนักศึกษาชาวลาวที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยต่างๆ ในเมืองดานัง ก็มาร่วมงานกันอย่างอบอุ่นเลยค่ะ
โห ครบครันจริง ๆ แล้วใครเป็นเจ้าภาพหลักของงานครับ
จุดนี้ก็น่าประทับใจมากค่ะ เจ้าภาพหลักหรือที่จู่ในปีนั้นคือคุณแม่ชีดิ่วเตินหรือ ตูหนือหลิวเตินค่ะ ซึ่งท่านอายุ 80 ปีแล้ว
80 ปี
ค่ะ และที่สำคัญคือนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ท่านได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพหลักในพิธีนี้
โหอายุ 80 ปีแล้วเพิ่งได้เป็นเจ้าภาพกฐินครั้งแรก แสดงว่าท่านต้องมีความตั้งใจที่รอคอยมานานมากๆเลยนะครับเนี่ย น่าทึ่งจริง ๆ ครับ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องกิจกรรมในงานนะครับ อยากให้ช่วยย้ำถึงหัวใจสำคัญของพิธีทอดกฐินอีกสักนิดได้ไหมครับว่าทำไมประเพณีนี้ถึงสำคัญขนาดนี้
ได้ค่ะ คือหลักๆเลยนะคะกฐินเนี่ยถือเป็นทานพิเศษที่มีข้อจำกัดเรื่องเวลา คือทำได้แค่ช่วงหลังออกพรรษาไปแล้ว 1 เดือนเท่านั้น
ครับ มีเวลาจำกัด
ใช่ค่ะ เป็นโอกาสที่ชาวพุทธจะได้ถวายผ้าจีวรผืนใหม่ แด่พระสงฆ์ที่ท่านจำพรรษาอยู่ครบถ้วนตลอด 3 เดือน ถือเป็นการทำบุญใหญ่ที่เชื่อกันว่าได้อานิสงส์มาก เป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคี ความศรัทธา แล้วก็ การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปค่ะ
นอกจากนี้เหมือนจะมีความเชื่อเรื่องความเป็นสิริมงคลต่อบ้านเมือง ต่อตัวเองด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มีความเชื่อสืบต่อกันมาว่าการทอดกฐินเนี่ยเป็นเหมือนการอธิษฐานเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของชาติบ้านเมือง ความสงบสุขของโลก แล้วก็ให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล รวมถึงความสุขความเจริญของครอบครัวผู้ที่มาร่วมบุญด้วยค่ะ
อ๋อครับ เข้าใจแล้วครับ ทีนี้กลับมาที่งานที่ดานังบ้างครับ ใน 2 วันนั้นมีอะไรที่เป็นไฮไลท์สำคัญสำคัญบ้างครับ
จุดเด่นแรกที่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ก็คือการแสดงธรรมค่ะ โดยพระอาจารย์นักปฏิบัติชาวไทยเราเนี่ยแหละค่ะ พระครูสมุณรงค์ทันตจิตโต
อ๋อ ท่านพระครูสมุณรงค์
ใช่ค่ะ ท่านบรรยายในหัวข้อที่น่าสนใจมาก คือความหมายแห่งอานิสงส์ของการถวายผ้ากฐิน และการปฏิบัติสมาธิตามคำสอนของพระพุทธเจ้า
การเชื่อมโยงเรื่องถวายผ้ากฐินเข้ากับการปฏิบัติสมาธิเลยนะครับ น่าสนใจมาก ท่านเน้นประเด็นไหนเป็นพิเศษครับ
ท่านเน้นอยู่2ส่วนหลักๆ ค่ะ ส่วนแรกคือเรื่องอานิสงส์ของการทำบุญ โดยท่านยกตัวอย่างเรื่องการจุดประทีปบูชาพระรัตนตรัยหรือที่เรียกว่าทับแดนนะคะ ว่ามันให้ผลยังไงบ้าง ซึ่งท่านก็สรุปไว้ 6 ประการนะคะ
ครับ
แต่หัวใจสำคัญเลยคือการเชื่อมโยงแสงสว่างภายนอก จากประทีปเนี่ยกับแสงสว่างภายในใจของเราค่ะ
แสงสว่างภายนอก สู่แสงสว่างภายใน ขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ
อันอยู่ในพระรัตนตรัย
ครับ
ซึ่งผลจากใจที่น้อมไปในทางนั้น ก็จะนำไปสู่การเกิดปัญญา หรือที่เรียกว่าเตวนหยาน หรือทิพยักษุ คือดวงตาเห็นธรรมนะคะทำให้ร่างกายจิตใจผ่องใส มีสติไม่ประมาท แล้วท้ายที่สุดคือการได้ไปสู่สุคติภูมิไม่ตกไปในที่มืดบอด
อ๋อ
สรุปง่ายๆก็คือ การกระทำภายนอกอย่างการจุดประทีปเป็นเหมือนเครื่องกระตุ้นให้เกิดคุณธรรมภายใน ทั้งปัญญา สติความผ่องใส ประมาณนี้ค่ะ
เป็นการตีความที่ให้ความหมายลึกซึ้งกับการกระทำที่ดูง่ายๆ อย่างการจุดประทีปเลยนะครับ แล้วอีกส่วนที่ท่านเน้นคือเรื่องสมาธิใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ส่วนนี้ท่านเน้นย้ำประโยคสำคัญประโยคหนึ่งเลยว่า การปฏิบัติสมาธิเพื่อให้จิตหยุดนิ่งและสงบเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของทุกคน
สำคัญที่สุดเลยล่ะครับ
ค่ะ ท่านให้เหตุผลว่า เพราะชีวิตเราทุกคนเนี่ยต้องเจอกับสิ่งที่เรียกว่าโลกธรรม 8 หรือตามฟับเทสารยังหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
โลกธรรมแปด อ๋อ ความผันผวนที่ทุกคนต้องเจอได้ลาภเสื่อมลาภ ได้ยศเสื่อมยศ สรรเสริญนินทา สุขทุกข์ พวกนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกที่เราต้องเจอ สมาธิก็เปรียบเหมือนสมอเรือนะคะ ที่ช่วยให้จิตใจเรามั่นคง ไม่โคลงเคลง ไม่หวั่นไหวไปตามคลื่นลมของโลกธรรมเหล่านี้
ครับ
พอจิตเราสงบ แม้เจอเรื่องร้ายๆ ทุกข์มากๆ มันก็จะเบาลง หรืออาจจะไม่ทุกข์เลย แต่ถ้าเจอเรื่องดีๆ มีความสุข เราก็จะรับรู้ความสุขนั้นได้อย่างเต็มที่แล้วก็ลึกซึ้งขึ้น โดยที่ไม่ฟูฟ่องจนเสียศูนย์หรือประมาทไปค่ะ
ฟังดูแล้วสมาธิไม่ใช่เรื่องเฉพาะของนักบวช หรือคนที่ปฏิบัติธรรมจริงจังเท่านั้นเลยนะครับ แต่เหมือนเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับทุกคนเลย ในการใช้ชีวิตประจำวันจริง
ท่านสรุปไว้อย่างนั้นเลยค่ะ ว่าสมาธิเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคน เพราะมันคือรากฐานของความมั่นคงทางใจ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนก็ตาม
ๆ ครับ นอกจากการแสดงธรรมที่เข้มข้นแล้ว บรรยากาศของพิธีกรรมอื่น ๆ ในงานเป็นยังไงบ้างครับ ดูสงบดูศักดิ์สิทธิ์ไหม
มีความสงบแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ เริ่มตั้งแต่การที่คณะเจ้าภาพแล้วก็สาธุชนทุกคน ร่วมกันเดินประทักษิณหรือเหนียวฝัดนะคะ
เดินประทักษิณ
ค่ะ คือการเดินเวียนขวารอบพระอุโบสถ3รอบ แล้วก็มีการเดินจงกรมหรือเทียนหันไปด้วยนะคะ บรรยากาศตอนนั้นจะเต็มไปด้วยความตั้งใจ ความเคารพมากๆค่ะ
การเดินประทักษิณกับการเดินจงกรมไปพร้อม ๆ กันนี่ น่าจะสร้างบรรยากาศที่สงบนิ่ง แล้วก็มีพลังมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นการผสมผสานที่ดีมาก ระหว่างการแสดงความเคารพภายนอก กับการปฏิบัติภายในจิตใจไปพร้อมกันเลย หลังจากนั้น พระมหาเถระทิกฟับเก่า ก็ได้นำกล่าวรับไตรสรณคม และศีลห้าหรือตำควีงูเซยค่ะ
ครับ เป็นการตอกย้ำพื้นฐาน
ใช่ค่ะ ตอกย้ำพื้นฐานความศรัทธา แล้วก็การดำเนินชีวิตที่ดีงามของชาวพุทธ
มีการสวดมนต์ที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญๆด้วยใช่ไหมครับในงาน
มีค่ะ มีการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร หรือคิงเฉียนฟ้าบลุน ซึ่งเป็นพระสูตรแรกที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์นะคะ
อ๋อ พระสูตรแรกเลย
ค่ะ นำสวดโดยพระอาจารย์สุเมธาโพธิ หรือสุเมดะโบดี ซึ่งท่านเป็นชาวอินเดียนะคะ สวดพร้อมกับคณะสงฆ์นานาชาติเลย เสียงสวดมนต์ตอนนั้นคงจะก้องกังวานแล้วก็ทรงพลังมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีการประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
ครับผม และสุดท้ายที่เป็นหัวใจของงานจริง ๆ ก็คือพิธีรับผ้ากฐิน
ถูกต้องค่ะ พิธีสังฆกรรม รับผ้ากฐิน หรือเลตั้งสื่อถออีคาทินาเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่คณะสงฆ์ท่านจะทำสังฆกรรม คือประชุมสงฆ์เพื่อพิจารณาแล้วก็มอบผ้ากฐินผืนนั้น ให้แก่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งตามพระวินัยบัญญัติค่ะ
อือฮึ
เป็นพิธีที่ดำเนินไปอย่างเรียบง่าย แต่ว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ ถือเป็นการปิดท้ายช่วงจำพรรษา แล้วก็การทำบุญใหญ่ครั้งนี้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ
ฟังภาพรวมทั้งหมดแล้วรู้สึกว่าเป็นงานที่ผสมผสานกันอย่างดีเลยนะครับ ทั้งคำสอนที่ลึกซึ้ง พิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ และก็การรวมตัวของผู้คนจากหลากหลายที่จริง ๆ ครับ
ค่ะ
กลับมาที่คุณแม่ชีดิวเตินเจ้าภาพหลักหน่อยครับ ท่านรอคอยมาถึง 80 ปี เพื่อทำหน้าที่นี้ ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ พอได้ทำสำเร็จแล้ว
โอ้โห ท่านแสดงความรู้สึกออกมาได้น่าประทับใจแล้วก็เปี่ยมด้วยความสุขมากๆเลยค่ะ ท่านบอกประมาณว่า ปีนี้อายุ 80 ปีแล้ว นี่เป็นครั้งแรกเลยที่มีบุญวาสนาได้เป็นเจ้าภาพหลัก รู้สึกปลาบปลื้มยินดีอย่างยิ่ง ที่งานจัดขึ้นอย่างสง่างามศักดิ์สิทธิ์เปี่ยมด้วยรสพระธรรม
ครับ
แล้วท่านก็ดีใจมากที่ได้รับการอนุโมทนาจากคณะสงฆ์นานาชาติ ทั้งเวียดนาม ลาว ไทย อินเดีย ท่านบอกว่ารู้สึกปีติซาบซึ้งใจอย่างแท้จริง แล้วก็ฝากขอบคุณคณะสงฆ์และชาวพุทธจากประเทศเพื่อนบ้านที่มาร่วมงานด้วยค่ะ
โอ้โห การรอคอยและความตั้งใจของท่านนี่น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลาย ๆ คนเลยนะครับ มันสะท้อนถึงความศรัทธาที่แบบไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุหรือโอกาสเลย แต่เป็นสิ่งที่บ่มเพาะมานานจริง
จริงค่ะ เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนามากๆ แล้วก็สัมผัสได้ถึงความปีติยินดีของท่านจริง ๆ ค่ะ
ๆ ถ้ามองในภาพที่กว้างออกไปอีกหน่อยอะครับ งานทอดกฐินที่ดานังครั้งนี้ มันส่งผลหรือมีความสำคัญในเชิงวัฒนธรรม ในเชิงสังคมยังไงบ้างครับ นอกเหนือจากเรื่องศาสนาโดยตรง
มีความสำคัญหลายมิติเลยค่ะ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเจนมากๆเลยก็คือการเป็นเวทีเชื่อมความสัมพันธ์นะคะ
ครับผม
การที่คณะสงฆ์แล้วก็ชาวพุทธจากทั้งเวียดนาม ลาว ไทย อินเดีย ได้มารวมตัวกันแบบนี้ มันช่วยกระชับความสัมพันธ์ในระดับประชาชน แล้วก็ส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างวัฒนธรรมต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียเรานี่แหละค่ะ
เหมือนใช้ศรัทธาเป็นสะพานเชื่อมโยงผู้คนเข้าหากันเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็ยังเป็นการอนุรักษ์สืบสานแล้วก็เชิดชู ประเพณีทางพุทธศาสนาแบบดั้งเดิมให้ยังคงอยู่ต่อไปในโลกยุคปัจจุบันด้วย
อืมฮึ
นอกจากนี้ก็ยังเป็นการเสริมสร้างความสามัคคี แล้วก็การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างชุมชน ชาวพุทธในประเทศต่างๆ ด้วยค่ะ
สิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือการที่งานนี้ไม่ได้มีแค่พิธีกรรมอย่างเดียว แต่มีการให้คำสอนที่นำไปปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันอย่างชัดเจนเลย ทั้งเรื่องการทำความดีอย่างการถวายประทีปแล้วก็การฝึกฝนจิตใจคือเรื่องสมาธิ เพื่อรับมือกับโลกธรรม8มันดูเชื่อมโยงกันได้ลงตัวมาก
จุดนี้น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ คือมันแสดงให้เห็นว่าพุทธศาสนาเนี่ยเน้นความสมดุลระหว่างบุญ หรือการกระทำความดีภายนอก กับปัญญา หรือการฝึกฝนพัฒนาภายในจิตใจ
ครับ บุญกับปัญญา
ใช่ค่ะ การถวายผ้ากฐินหรือการจุดประทีปเนี่ยเป็นการสร้างบุญ แต่คำสอนเรื่องสมาธิ การรู้เท่าทันโลกธรรม ก็คือการสร้างปัญญา สร้างเกราะป้องกันใจ เหมือนที่ท่านเปรียบเทียบ แสงประทีปภายนอกมันนำทางไปสู่แสงสว่างคือปัญญาภายใน การทำบุญต้องคู่ไปกับการภาวนาด้วยค่ะ
ถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนิด จะเห็นเลยว่าประเพณีแบบนี้มีพลังในการสร้างสายใย ไม่ใช่แค่ทางจิตวิญญาณอย่างเดียวนะครับ แต่รวมถึงทางสังคม ทางวัฒนธรรม ข้ามพรมแดนประเทศไปด้วยเลย
แน่นอนค่ะ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ เลยว่ากิจกรรมทางศาสนา สามารถเป็นเครื่องมือในการสร้างความเข้าใจ ความร่วมมือ แล้วก็สันติภาพระหว่างกลุ่มคนที่มีความแตกต่างหลากหลายได้
ครับ
แล้วมันก็ยังสะท้อนให้เห็นว่าแม้โลกจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน แต่แก่นของการแสวงหาความดี ความสงบ แล้วก็การเชื่อมโยงกับผู้อื่นยังคงเป็นสิ่งที่มนุษย์เราต้องการอยู่เสมอค่ะ
แล้ว ทั้งหมดนี้มันมีความหมายกับเราท่านที่กำลังฟังอยู่ยังไงบ้างครับ เราพอจะดึงอะไรจากเรื่องนี้ไปปรับใช้ได้บ้างไหมครับ
การได้เรียนรู้เรื่องราวแบบนี้นะคะ อย่างน้อยก็ช่วยให้เราเห็นภาพการปฏิบัติทางพุทธศาสนาที่จับต้องได้มากขึ้น ทั้งเรื่องการทำบุญ การสนับสนุนผู้ทรงคุณธรรม แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแสวงหาความสงบภายในใจ ซึ่งอันนี้เป็นเป้าหมายสากลเลยนะคะ ไม่ว่าใครก็อยากได้
จริงด้วยครับ โดยเฉพาะเรื่องการรับมือกับโลกธรรม8ที่ว่าความผันผวนในชีวิตเนี่ยไม่ว่าใครก็ต้องเจอ การมีสติการฝึกจิตให้สงบด้วยสมาธิอย่างที่ท่านสอน ก็เป็นหลักการที่นำไปปรับใช้ได้กับทุกคนจริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไร หรืออยู่ในสถานการณ์แบบไหนก็ตาม
ถูกต้องเลยค่ะ ความท้าทายในชีวิตเป็นเรื่องสากลมาก ๆ การมีเครื่องมือทางจิตใจที่แข็งแรง จึงเป็นประโยชน์กับทุกคนในการนำทางชีวิตค่ะ
ตอนที่ลึกซึ้ง แล้วก็การเชื่อมโยงผู้คนข้ามวัฒนธรรม เป็นภาพสะท้อนของการปฏิบัติที่ครบถ้วนทั้งบุญและปัญญาจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดตามมานะคะว่า ถ้าการจุดประทีปภายนอก คือการจุดแสงสว่างภายในใจ แล้วในชีวิตประจำวันของเราแต่ละคนล่ะคะ เรากำลังจุดแสงสว่างแบบไหน เพื่อนำทางตัวเองและคนรอบข้าง ท่ามกลางความซับซ้อนวุ่นวายของโลกใบนี้กันอยู่
โอ้ เป็นคำถามที่ลึกซึ้งแล้วก็เปิดกว้างให้ไปคิดต่อได้ดีมากเลยครับ หรืออาจจะมองในอีกมุมหนึ่งก็ได้นะครับ คือพลังของการรวมตัวกัน การที่ผู้คนมาร่วมกันทำสิ่งดีๆ ด้วยใจศรัทธา มันสร้างพลังบวก และก็สร้างสายใยที่เข้มแข็งให้กับทั้งตัวเองและสังคมโดยรวมได้ยังไงบ้าง
ค่ะ นั่นก็เป็นอีกแง่มุมที่สำคัญมากเช่นกันค่ะ ที่แสดงให้เห็นถึงพลังของชุมชน และศรัทธาที่มารวมกันเป็นหนึ่งเดียวค่ะ